19 กรกฎาคม 2567 ค่ะนายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยค่ะว่าขณะนี้สภาผู้แทนราษฎรกำลังมีการจัดทำพรบนิรโทษกรรมให้กับประชาชนที่กระทำผิด ระหว่างปีพุทธศักราช 2548 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ โดยในการนิรโทษกรรมนั้นไม่นำเอาความผิดเกี่ยวกับชีวิต และความผิดที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง รวมเข้าในพรบนิรโทษกรรม ส่วนความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 110 และมาตรา 112 กรรมการที่ศึกษาเพื่อจัดทำกฎหมายนิรโทษกรรมเห็นว่ามีความอ่อนไหวทางการเมือง มีความเห็นเป็น 3 แนวทางคือ 1. ไม่ควรนิรโทษกรรม 2. ให้มีการนิรโทษกรรมโดยไม่มีเงื่อนไข 3. ให้มีการนิรโทษกรรมแบบมีมาตรการเงื่อนไข ผมขอแสดงความคิดเห็นในฐานะเป็นนักกฎหมาย และเป็นคนที่เคยเข้าร่วมชุมนุมกับประชาชนในช่วงปี 2549 ถึงปี 2554 ได้สัมผัสถึงความรู้สึกความคิดเห็นที่แตกต่างในทางการเมืองของประชาชน ได้เห็นความต้องการของประชาชนที่มาเรียกร้องว่าเขาต้องการความเป็นอยู่ที่ดี มาด้วยจิตใจบริสุทธิ์ก็มาก มาแบบที่มีการจัดการก็มี ดังนั้นเมื่อมีการดำเนินคดีกับประชาชนเหล่านี้ ถือเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง เพราะเขามาชุมนุมตามสิทธิที่เขาเข้าใจ และต้องการเรียกร้องในฐานะประชาชน ดังนั้น การดำเนินคดีกับประชาชนเหล่านี้ จึงไม่ถูกต้องเขาจึงควรได้รับการนิรโทษกรรมนายคารมระบุค่ะในส่วนของบุคคลที่กระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 110 หรือมาตรา 112 นั้น ต้องเข้าใจว่าความผิดมาตรา 107 ถึงมาตรา 112 นั้นกฎหมายบัญญัติไว้ในหมวด 1 ลักษณะ 1 ภาค 2 ประมวลกฎหมายอาญาเป็นความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เมื่อพิจารณาฐานความผิดนี้ ประกอบกับเนื้อความในรัฐธรรมนูญหมวด 1 บททั่วไป และหมวด 2 พระมหากษัตริย์ในหลายมาตรา เช่นมาตรา 2 มาตรา 5 และมาตรา 6 จะเห็นได้ว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 110 และมาตรา 112 มีลักษณะแตกต่างจากประมวลกฎหมายอาญามาตราอื่น เพราะบัญญัติไว้เชื่อมโยงกับรัฐธรรมนูญอย่างมีนัยสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดมาตรา 110 หรือ 112 แล้ว ต่อมาให้มีการออกกฎหมายว่าการกระทำดังกล่าวไม่ได้ถือว่าการกระทำดังกล่าวเป็นความผิด เพราะการนิรโทษกรรมเท่ากับบุคคลนั้นไม่ได้กระทำความผิดเลยทำให้มีนัยยะว่าอาจเป็นการส่งเสริมให้กระทำความผิด และเมื่อกระทำผิดแล้วก็มาออกกฎหมายภายหลังว่าการกระทำดังกล่าวไม่ถือเป็นความผิด โดยอ้างว่าที่กระทำผิดต่อพระมหากษัตริย์ไปนั้น เพราะมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองจึงถือว่าเป็นการส่งเสริมให้มีการละเมิดพระมหากษัตริย์ ซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ว่า พระองค์อยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือจะฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ นายคารมกล่าวต่อค่ะว่าเมื่อพิจารณามาตรา 2 ของรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งเป็นการบอกชัดว่าการละเมิดพระมหากษัตริย์นั้น คือการเจตนากัดเซาะบ่อนทำลายระบอบการปกครองของประเทศไปด้วย ดังนั้นการละเมิดพระมหากษัตริย์จึงไม่อาจทำได้ทั้งทางแพ่งและอาญาหรือทางใด และไม่ต้องคำนึงถึงมูลเหตุจูงใจทางการเมืองหรือทางใดๆ ไม่อย่างนั้นทุกคนก็เอามูลเหตุจูงใจทางการเมืองมาอ้าง เพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ การนำเอาปอ.มาตรา 110 หรือ 112 เข้ามาอยู่ในกฎหมายนิรโทษกรรมจึงทำไม่ได้ เพราะความผิดมาตรา 110 และ 112 ไม่เหมือนกับความผิดอาญาทั่วไปจะทำให้กฎหมายนิรโทษกรรมโมฆะเพราะขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญตามมาตรา 5 ค่อนข้างแน่นอน ซึ่งจะทำให้ส่วนดีของกฎหมายและเจตนาดีที่จะนิรโทษกรรมให้กับประชาชนที่มาชุมนุมตกไปไม่ได้รับประโยชน์แทนที่จะได้ลดความขัดแย้งแต่จะเพิ่มความขัดแย้งเพราะนำมาตรา 110 และ 112 เข้าไปรวมด้วยสำหรับบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดตามมาตรา 110 หรือ 112 ซึ่งน่าจะเหมาะสมและควรทำคือการให้เขาต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้มีเจตนากระทำผิดต่อพระมหากษัตริย์โดยให้เขาได้รับสิทธิการประกันตัวและหากสุดท้ายผลของคดีเป็นอย่างไรบุคคลดังกล่าวยังมีสิทธิในการขอพระราชทานอภัยโทษต่อองค์พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นพระราชอำนาจของพระองค์โดยแท้นายคารมกล่าวค่ะ